สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอหอยแมลงภู่อบครับ ทานกับน้ำจิ้มทะเลที่มีอยู่แล้วและเป็นสูตรของเราเอง อร่อยมากครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงบุบ ใส่ลงไปในหม้ออบครับ เติมน้ำเปล่าพอประมาณครับ วันนี้เราทำอาหารง่ายๆด้วยวัตถุดิบจากทะเลนั่งทานกันที่ริมทะเลเลยครับ ฟ้ามืดแล้วก็เลยไม่มีวิวทะเลมาให้ชม ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ ผงปรุงรสอีกนิดหน่อย ใส่หอยแมลงภู่ลงไปครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ปิดฝาเปิดเตาอบไว้ประมาณ เจ็ด นาทีครับ พอเริ่มเดือดก็ใส่ใบโหระพาลงไปตามชอบเลยครับ ปิดฝาอบต่ออีกสักครู่ จะส่งกลิ่นหอมน่าทานมากเลยครับ แล้วก็พร้อมทานได้เลย กับน้ำจิ้มทะเลที่เราเตรียมมา สนใจวิธีทำน้ำจิ้มทะเลหาดูได้จากคลิปที่ผ่านมาครับ หอยสดๆเนื้อหวานๆซื้อจากตลาดชายทะเลทานคู่กับน้ำจิ้มสุดแซ่บอร่อยมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ